เออแต่ว่าช่วงนี้กูขอว่าเห็นมึงไปเต็กตลอดมึงไปให้หยังไอ้เต็กก็กูไปสมัครเป็นเซลบริษัทหันเด้จักบริษัทอีหยังละบริษัทเลิฟเอทีเคเนี่ยมึงเคยได้ยินบ่อ๋อแม่นว่าอืออ๋อซันซะไปๆไปแล่นไปแล่นออกกําลังกายเพื่อาดีแม่นบ่แม่นไปๆ เาวไม่เล่นคนเดียวอ่ะน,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 นั่งพักเลยหนึ่งเดี๋ยวอาการก็ดี สีห้ค่อยขวาการดีขึ้นใหม่แท้อ๋อนี่เดสปปสเปรย์โปรโซซาสเปรย์อารมา์่าโดยมาแล้วจะเป็นไ้าใส่ใจด้อเปาโดยก็เป็นอย่ง โ,โซซาสเปรมากแก้อาการปวดหลังปวดแอวคอพิกในเวลาลิ่นกีฬาหรือปวดตามจุดต่างๆของหางไกย